เด็กๆมาตอนเช้าเขาไปพักผ่อนกันอยู่เดี๋ยวก็ อาบน้ำอาบท่าบางส่วนก็ลุกขึ้นมาอาบน้ำแล้ว ขออนุญาตนะจ๊ะแป๊บหนึ่งเด้อ แป๊บหนึ่ง เปิดแอร์หน่อยเพราะร้อนมากค่ะ เราก็ต้องปิดประตูนะคะไม่งั้นแอร์จะไม่เก็บความ นี่จ้ะ กล่องเล็กนะคะกล่องเล็กค่ะ อร่อยค่ะสั่งมาแล้วฟาร์มชิงแซ่หลี นี่กล่องเล็กกล่องเล็ก200นะคะ กล่องใหญ่ กล่องใหญ่นี่400กล่องใหญ่400กล่องเล็ก200นะคะ บางคนถามมาเป็นยังคือปลาขาย199ว่ากระเทินหายมันเหล็กกันมันทอนยางเจ้า เอาแอร์มันก็ไปเย็น ให้ห้อน มา อยู่ออฟฟิศเบิดมือมานี่ มีอะไรจะ บอกกันไหมมีอะไรไหมจอบมาหลายแดดสิมาจอบฟังยังคะ หมุนกระแส มามาจอบมาเอาเด้อข่อย คนที่จองไว้น่ะสิไม่เครียดได้ข่อยบ่ได้เด้อ กาแฟก็อยู่ใส่ก็ถือไปได้มาก ร้อน เดี๋ยว กล่องเล็กค่ะเดี๋ยวกล่องเล็กเป็นแบบนี้นะคะเหลือแค่นี้อีหลีพี่หนุ่มเอาขึ้นเต็มรถมาเลยลูกบ่มาลูกกับเมียบ่มาเพราะต้องคุ้มงานทั้งผุ่นคุ้มโรงงาน เรามาผู้เดียวแล้วเอาของวางออกมาแล้วก็เอายัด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 มันเป็นรถ แฟมิลี่นะแล้วยัดเต็มมันขึ้นเขาเจ้าก็มาขนเอา เพราะเราโพสต์แล้วเขามาขนเอามันเหลือแค่นี้นะมือเจ้า เหลือแค่นี้จริงๆกล่องเล็กนะคะกล่องเล็ก200จ้ะกล่องใหญ่400นะคะ เตรียมพร้อมฟังแม่นก ก่อนที่จะเตรียมพร้อมนี่ใครจะรับมารับที่ออฟฟิศได้เลยนะจ๊ะ เจ้านี่ พรดาวบนพวีเจ้านี่ยา ร้อนค่ะผมยังไม่แห้งเลยอาบน้ำทุกวันนะคะ บางวันก็ลืมอาบสวัสดีจ้ะแม่นกเพชรเพชรคิม รันรดาพุทธา สวัสดีค่ะมารับที่ออฟฟิศได้จ้า กล่องเล็กกล่องใหญ่เหลือไม่มากนะคะ มาลอยกว่ากล่องแต่ว่าเหลืออยู่อันน้อยนี่ เศร้าบ่ เปิดประตูให้พี่หนุ่มกัน
ว่าไงหนู
กาแฟก็อยู่ไหนก็วางไว้ไหน
เซ็นรับให้แล้วจากคุณหนูอ่ะ เซ็นรับให้แล้วอยู่ข้างล่างที่เขามาส่ง จ้ะจ้ะ
มาแม่สิมาฟังอย่างก่อนสิฟังมาสั่งมาซื้อมาเอานี่แคบหมูกับค่อยก่อนที่จะฟังเรื่อง
จิ้มลิ่งเลย
จึ้งเลย
จิ้มลิงไปเลย
จิ้มลิงจิ้มลิงไม่มีลิงจิ้มน่าจะขายตัว
แม่ไอ้ในหน้าหนังสือไอ้เอาตัวนี้ใช่ไหม
ก็จ่าเขาใส่วางไว้แผ่นเดียว กินน้ำชาบ่จ้ะบ่จ้ากินกาแฟ
เอาไปไหน
อะไรนะครับ
จะไปไหน
ดูไปแต่งหน้าที่ห้อง
แม่แซมไอ้ถุงนั่นก็ต้องซักใช่ไหม ในถุงอ่ะ
ในถุง
ใหม่ปะ
อันนี้หนูไม่รู้ว่า
ไม่จะตกสีกันเสียอันฟังขวามือ
ไม่ก็ต้องแยกไงแยกผ้าขาวกับผ้าสี
แต่อันนี้ของบอสมั้งแม่ชุดนอน
ถ้างั้นก็ต้องซักแหละนะ
อันนี้ชุดนอนแก
ซัก
จ้า พี่หนุ่มไอ้เล่าแขนผามันเต็มหมดแล้วเด้อ
ซื้ออีกว่าห้อง
ก็ซื้ออีกเลย
ได้เดี๋ยวพาไปซื้อ
ขยันมากจ้ะขยันค่ะช่วยลูกขายของจ้า ขายของแต่เช้าน้ำมาหากินมุเจ้าเอ้ยจังไหนชีวิตมนุษย์ทุกคนต้องทำมาหากินนะคะ มารับที่ออฟฟิศได้เลยจ้า อยู่ออฟฟิศทั้งวันจ้า
บริทรงเด้อบอกย้ำก่อน
ไม่ได้ส่งนะเพราะว่ามารับที่ออฟฟิศเลย ถ้าส่งก็คือต้องสั่งในเพจผู้ใหญ่บ้านเท่านั้น พี่หนุ่มเราแยกออกมาให้ข่อยก่อนได้นี่ก็ของผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละไม่ใช่ของใครหรอก สั่งได้ในเพจไหนคะแม่นกในเพจไหนพี่
ของผู้ใหญ่บ้านนะครับแต่ว่าแม่นกมวยขายนางจะยึดกิจการลูกนางบอกงี้
ลูกทำงานเยอะอยากจะแบ่งเบาภาระ
ก็เลยว่า ฉันจะเป็นคนดูแลเองแคบหมูโรงงานฉันยึดเองพันวา
ก็สั่งในเพจผู้ใหญ่บ้านได้เพจผู้ใหญ่บ้านฟรีแลนซ์คนติดตาม1.5 ล้าน
ไม่แต่ว่าตอนเนี้ยคืออะไรก็ตามที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยมีอย่างละ30 20เนี่ยอันนี้คือมารับที่ออฟฟิศณตอนนี้
เมื่อคืนนี้เขาก็มารับกันหมดเนาะเรามาโอ้ยเรามาหลายเมื่อคืนเขาเจ้ามายืนหาเอาเลยเบิดแล้วนี่เหลือซ้ำนี่คอยดึงไว้เด้เพราะบางคนบอกว่า
แค่นั้นเอง ใช่ หมดแล้ว เหลือแค่นี้
อันเจ้าบอกในเด้อว่าอันแคบหมูมาตอนไหนบัดนี้คอยได้บอกได้ก้าวแล้วถ้าบ่เหลืออย่ามาเขียดข่อยเด้อ
แล้วที่เนี่ยบัญญาห้องบ่ได้ว่ามาดีดี บัญญามาให้มาเด้อบัดนี้
มาเด้อสิไม่เขียดเดี๋ยวข่อยบ้านเอาคือบ่เหลือไว้ให้เอา มันเป็นอัน อยากได้แม่ มารับที่ออฟฟิศได้จ้าผู้ใหญ่บ้านมามีกล่องเล็กแม่แต่ค่อยนี่ของผู้ใหญ่บ้านตอนนี้กล่องเล็กนี่
นี่ดิ นี่กล่องเล็กก็มี
กล่องเล็กเดี๋ยวแกะให้ดูนะ
โชว์
โอ้ยกระมัดแน่
กล่องเล็กก็มี
เล็บปล่อยมันสีกอยู่
แม่ออมสินมันมาก มันก็จังถือว่าเขาขายตัวได้ไหมเออ
มัด โทรไปหาแม่เจ้าแม่
แม่ออมสินมา
ภรรยาเจ้าทำไมแบบมัดแบบว่ามือหน่อยๆก็มัดคือแข็งแรงเนี่ย
มัดก็ยังถือว่าเขาขายนี่ไงใครถามหากระปุกเล็กมาแล้วครับนี่
แม่ออมสินเงี้ย นี่จ้า 200 จ้า
ราคากระปุกละ200 บาท
200 นะเป็นอย่างเพิ่นจะเพิ่มอีกไงเพิ่นก็เลยเคยเพิ่นแคบหมูกะเฮ็ดยากนะเมื่อเจ้าก็ไปเห็นเขาเจ้าเฮ็ดแล้วเฮ็ดยากไหนจะฮ้อนไหนจะโอ้ย
โอ้แต่ลงทุนกับอะไรอยู่
คือ ต้องอดทนน่ะแต่ลงทุนมันมามันนี่กว่าสิมาทอดมานู่นนี่นั่น
ผมไข่
ผม
ใส่อย่างนี้เหรอ
แซงสัตว์อะไร <laughs> น้องออมสินไม่ได้มาจะอยู่ที่ไหนครับพี่หนุ่มค่อยเรียกแต่โลตัสนนตุ่นเนาะ
แม่นเขาเอิ้นโลตัสหน่อยโลตุนนะครับ
โลตัส หน่อยนนตุนมูเจ้า
มินิมาร์ทน่ะ
มินิมาร์ทเล็กๆอ่ะฝาผนังติดกันเลย
มันเป็นมินิมาร์ทน่ะ
ชื่ออื่นว่าอย่าง รถรีสอร์ทตรงข้ามรถรีสอร์ทจ้ะ สั่งที่ไหนสั่งที่ไหนครับสั่งที่เพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับตอตอเนาะ
อืม
มีในตะกร้าตอตออยู่จ้ะตอตอ ส่วนเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็คือ คือว่าอย่างอะ คนติดตาม1.5 ล้าน ถ้าเป็นมันหลายคนเขาเห็นเนาะพวกปลอมเพจมันเห็นขายกันบางคนก็คิดว่าเป็นของผู้ใหญ่บ้าน
ขายกันแต่ไม่เหมือนกันเด้อ
ฟินแลนด์ เขาเห็นคือกันเลยรูปภาพแต่คนติดตามของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย 1.5 ล้าน รับหนึ่งกระปุกค่ะโอเคหนึ่งนะเดี๋ยวเขาจะกักไว้ได้หนึ่งใหญ่หนึ่งเล็กค่ะ แต่ไม่ได้ส่งนะคะมารับที่ออฟฟิศเลยจ้ารับเงินสดเท่านั้นนะคะเพราะว่าอะไร ส่งเงินประจำบ้าน ราคาจักบาทค้างบ้านนี่ก็มีตู้ATM อยู่จ้า ราคาจักบาทเล็กนะคะเล็ก200จ้าโอ้ยกินเบิดครอบครัวกินได้หมดตระกูลมาตัวนี้ส่วนใหญ่นะคะส่วนกล่องใหญ่จ้ากล่องใหญ่ก็อยู่ที่400จ้ากินเบิดหมู่บ้านจ้านี่ กินได้ทั้งหมู่บ้านส่วนนี้กินได้ทั้งตระกูลนะคะ มีเก็บปลายทางไม่มีค่ะตอนนี้ขายอยู่หน้าออฟฟิศในออฟฟิศเลยถ้าอยากได้ก็สั่งในเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ต่อของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นี่เลยของผู้ใหญ่บ้านล่ะก็ขายลูกข่อยนั่นละเพราะว่า FC หลายๆคนก็บอกว่าเป็นหยังเจ้าก็บอกมาขายในออฟฟิศแน่ข่อยประหยัดทา นี่ข่อยกักมาไว้ให้เราเด้อมาเจ้าข่อยเห็นแล้ว มีร่มแดง2อันอยู่หน้าออฟฟิศแมนบอแมนจ้าเต้าออกไปแล้วเพราะหยังไปตั้งตรงนั้นบ่ได้เพราะว่าต้องเอาที่จอดรถค่ะรับ201ค่ะโอเคมารับใช่ไหมสัติพรปานพรมโอเคค่ะมารับเด้อมารับออฟฟิศเด้อขออยู่ออฟฟิศนี่แหละจ้า ออฟฟิศก็อยู่ข้างโลตัสโนนตุ่นนะจ๊ะคือหลายๆอยากฟังข่อยบอกเรื่องอย่างนี้เนี่ยอยากฟังนี่นี่ข่อยหัวอยู่มาอุดหนุนข่อยมันหมดก่อนข่อยสิเว้า ฟังอร่อยค่ะสั่งมา2 รอบแล้วเห็นไหมคุณจำจิมจุ๋มจิ๋มโซดาลีโอโอ้ยนี่ข้อเดียวกันอยู่เนี่ย ไม่ขายหน้าเฟซจะยะไม่ขายหน้าเฟซ เจ้าด้วยก็เฟซค่อยนี่แหละเขาก็ขายหน้าเฟซขายมาขายในนี้ด้วยเพราะว่าอย่างไม่ได้ส่งไม่มีเวลาส่งส่วนของเพจพยาบาลน่ะคือมีคนดูแลแต่ว่าตัวข่อยนี่คือค่อยไม่มีเวลาส่งก็มีงานทำอย่างอื่นแม่มูเจ้าค่อยคือ FC หลายคนมากอยู่ดีพะโลพะเลมาบ่ได้ถามอย่างสินะข่อยก็เลยว่าเอ้าก็ อันของบ่มีจ้าก็เลยว่าเจ้าแจ้งในเด้อถ้าของมากข่อยสิมาเอาอยู่ออฟฟิศฝากแชร์ด้วยเดี๋ยวเพื่อนๆที่เคยสั่งไว้จะลืมแต่ถ้ามาบ่ทันข่อยก็บ่รับประกันเด้อถ้าหมดแล้วก็รออีกนานนะ เป็นสวยบ่จึงเป็นไผบุ ก็ว่าอยู่เป็นมืดๆเศร้าในดอก แว่นน้องสเต็มแว่นไผแว่นบริษัทบ่รู้สี่แยกไฟแดงออกมาโนนตุ่นอยู่ซ้ายมือติดโลตัสค่ะใช่ค่ะโลตัสโนนตุ่นโลตัสเล็กนะคะตรงข้ามก็จะเป็น รถรีสอร์ทแล้วก็ฝั่งตรงข้ามนิดๆก็เฉียงๆก็จะเป็นเซเว่นตรงนี้ก็สะดวกสบายมีเซเว่นมีร้านอาหารตามสั่ง แม่นจ้ะ แวะมารับได้ที่ออฟฟิศนะจ๊ะ ไม่ได้ส่งให้นะเพราะว่านี่เป็นผู้ใหญ่บ้านส่งให้อันนี้ค่อยเอาไว้สำหรับคนที่ <coughs> เที่ยวมาเที่ยวไปแล้วเพิ่นบ่อยากหาสิเพิ่นพามาทางนี้เพิ่นก็มีแต่แวะมาถามว่าได้แล้วบอกแคบหมูนั่นแม่นกว่าอุ้ยยังไม่ได้แล้วเนาะมันนั่น คนเราเฮ็ดบ่ทันแม่บ่แม่นต้องเว้าเด้พี่หนุ่มทำไม่ทันนั้นหนังหมูไหนจะไปจองมองนั่นมองนี่โอ้โหมันเรื่องงานมันเจ้าก็สิได้มาก ทักทายจ้ะแม่นกทักทายค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีอีกครั้งนะคะมาขายของจ้าทำมาหากินจ้า มาได้หลายอยากฟังอย่างนี้นี่ ไม่อยากจะพูดอะไรอ่ะ นั่งสวยอ่ะไม่อยากจะพูดอ่ะ ขายของให้ลูกดีกว่าช่วยลูกทำมาหากินดีกว่าให้ลูกไปพูดคนเดียวพอ อย่าหลงปากบ่ได้นกอย่าหลงอย่าหลุดนะนกอย่าหลุดนะแม่นกเอาไว้นะหนึ่งกระปุกเดี๋ยวมาเอาพรุ่งนี้โอเคจ้ะไม่สนิทใหญ่เยอะขอบคุณค่ะอันนี้แม่ของน้องชอปเปอร์นะ น้องอาร์ตน้องชอปเปอร์แม่ ไม่สนิทใหญ่เยอะลูกสาวละงามเด้ ขาวสัน ว่าเป็นสาวเกาหลีอังคณากรพันธ์ ตัวหนังสือมันใหญ่เขาให้ตั้งค่าให้ตัว เหลียวเห็นหอดสกลนครพุ่นน่ะจากสกลนครเหลียวมันยังเห็นตัวใหญ่หลายแม่อสมคนงามจ้าแม่อสมตอนนี้พักก่อนเด้อบริแจกไส้อาเบดเด้อตอนนี้ขายของกันแม่อสมพักก่อนขายของให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นิดหนึ่งนะคะ พักก่อนพักก่อน เมื่อเรื่องสิเป็นอีหยังเนาะ เมื่อเรื่องเป็นอัน เป็นพ่ออก็ได้อะ เอาตำแหน่งขึ้นมาจักหน่อย แม่นกสวยนะสวยบ่สวยในที่ครึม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 นะคะ มารับที่ออฟฟิศได้จ้าขายของขายของนะคะช่วยลูกทำมาหากินจ้าไม่มีเวลาคุยเรื่องอื่นอย่าหลงนะอย่าหลงกากเลยอย่าหลงเนี่ยอย่าหลงเนี่ยเขาก็นั่งสวยๆของข่อยไป ไม่พูดเยอะบนหัววุ่นวายใส่ถุง อย่าหลงนะนกอย่าหลงอย่าหลงอย่าหลงข้าวเป็นประสาทจะหลงเบาเลยบ่ได้เลย การเชื่อมต่อช้านาน เป็นอย่างนี้เนาะ ไปฝ่าด้วย โอ้ยเอาของมา เสือบ่ได้รีดมันจะเอาเตารีดไปใส่เตารีด แม่นกอดเอาเจ้าเบาน่วหัวมวนไปแม่นบ้านสวนพอเพียงนั่นละทำนั่นละ อย่าหลงนะนกอย่าหลงเลย ส่งข้อความมาหลังบานอะไร ยายเจ้าจะหลงเบาเด้ ก็ให้เว้าน้ำแน่ อันใดก็ได้ อมอยู่อยากเว้าก็เว้าบ่ได้ นั่งสวยๆค่ะแม่เลิศใช่ค่ะนั่งสวยๆค่ะทำมาหากินช่วยลูกไปนะคะ กระปุกเล็กรับได้ที่ออฟฟิศกระปุกใหญ่ก็รับได้ที่ออฟฟิศนะคะ กระปุกใหญ่400จ้าว่ามีทรงได้ของที่เห็นอยู่นี่เหลือแค่นี้จริงๆเรายัดมาเต็มเลยเราบอกอย่างมาลูกกับบอกมาเมียกับบอกมาให้เมียรับผิดชอบทั้งโรงงานแล้วกับเนื้อที่มันว่างแล้วก็ยัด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 มาแล้วมืออื่นเอ้ยมือคืนนี่ก็เขาเจ้าก็มาเอาแล้ว เจ้าสิแต่งเป็นหยังกับยายอุ้ย อุบไว้อุบไว้ก่อน อุบไว้ก่อนจะขอพิกัดแว่น